ทวีรับเสียแป้งอัดคลิปแฉยับสะเทือนทางกระบวนการยุติธรรมชี้หรือคดีได้หากพบหลักฐานใหม่ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าการไล่ล่าตัวของนะครับเสียแป้งเนี่ยนะครับมาเป็นแล้วเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งไม่เคยปรากฏอะไรล่าสุดนี้นะครับเสียแป้งได้มีการอัดคลิปออกมา แล้วก็แฉออกมาก็คือทำให้เรียกว่ายอมรับว่ามีการสั่นสะเทือนและเห็นว่าล่าสุดนี้นะครับทางอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับก็สั่งนะครับสั่งให้วิเคราะห์สำนวนใหม่ด้วยนะครับของเสียแป้งเนี่ยว่าโดนฟ้องเพียงคนเดียวอีกห้าคนรอดก็คือทั้งหมดเนี่ยหกคนแต่ทำไมโดนสั่งฟ้องคนเดียวก็ต้องว่ากันไปตามนี้แต่ที่แน่ๆมันสะเทือนขบวนการยุติธรรมแน่ๆทวีชี้ ปมเสียแป้งเนี่ยหากพบพยานหลักฐานใหม่สามารถขอรื้อฟื้นคดีได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหก พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์กรณีที่นายชาวริศทองด้วง